สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสู่สุคนเนาะ เปิดภาพมากกับอยู่ป่า มื้อนี้หาหน่อไม้ มากันสามคนมื้อนี้ ทางใดเนาะเออถึงทางเขาพี่น้องเอ้ย มีบ่ใช้เสียมเด้ เอาเอาเสียมบ่
เออ
เอาทน
สบายดีพี่น้อง สิได้พอได้แกงอยู่บ่เนาะ
จังวะพอได้แกงอยู่บ่เนาะ หนอมันบ่ก้อนนี้คือมัน มาสุดก้อนน่ะก็ได้แน่นี่
แม่แม่กินน้ำดิ
กิโล มาสุดก้อนก็ได้ก้อนนี้บ่แม่นติ
อืม
มารอบนี้ก็ได้อีกก้อนนี่
งูกัน ยาได้งูยายไปแลนบุกกับไผได้ไง
โดดตุ่มที่เขาไผ่แล้วบ่
โดดกันแลนเลย
นี่ได้แล้วพี่น้อง
อืม
หน่อไม้
มันได้ยาวสักที่ได้ของมันก็บ่ได้
ไฟฟ้าเบิดบ่
หอนดิ
ยังมีอีกบ่
ถ้าก็ได้อันหนึ่ง เด่น
ใต้ห้องดิ
มันนี่ก็ได้มักใหญ่
ใช่ โอ้ย
สวัสดีป้าลุง
อะไร
โดย นี่ได้อีกแล้วพี่น้องนี่อันที่สอง
เบิด
ด้วยกันอ่ะ
ก็เท่านี้แหละ กินน้ำเลยได้กินน้ำเลย
หอนเนาะมาหอนมาเสียม ชองมึงคักละ
เบิดแล้ว
ไปลิดไปพูไปต่อ
ออกนอก
ออกนอกออกนอก
เอามาพี่เด้อ
เป็นเงา
หาเบิ่งแล้วทางน่ะ
เออ
เหี้ยวนี่เห็นแล้วแนงหนึ่ง
ไม่แหละ
เลยเข้าไปเนี่ย
เบิดแล้วเรา
แนงลงมา เปิดไหมมีไม้ก็ก็ก็เอา
ไหน
เข้าไป เข้าไป ไม่อย่าโคกแน่แล้ว
ลงมา
โอ้เขามาเอาตังค์มาดูต้นโพ ได้ปะเนาะ บ่ได้กระบุเลย
ลืมไปเขียนแค่ยางห้าสองแค่ยางเก่าไปทำได้เลย
ถึงบ่
ขึ้นอีก
ออกมานี่ เพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย
นี่สิบเก้า นะ
หักออกแน่ตัวแกน
ดี
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ห้าสุดก่อนก็ได้
เออมาชุดก่อนก็ได้แน่หนีนี่
เด่นอยู่ในนั้น
ยังไง
เด่น
อืมแม่นรีได้เห็เก็บมาแป๊บซับ มาชุดก่อนก็บ่แม่นได้ก็ได้วะก้อนนี้เลยเนาะ
อืม
นี่นะ
ยัง
เ
อ่ะให้พอเข็มนะซับไปแล้วเดี๋ยวเสือยัง มาอีกแล้วก็นี่นะ
ถ้าเขามาตะแหลกห้าบ่เห็นห้าอย่างก็ห้าจับมาเห็น
อืมเดี๋ยว เขาเสาะทางนอกเขาคิดว่ามันบออกตัวนี้
โอ้คือแก่ใช่ไหม
จับยับขึ้นมาอีก
ด้าน
อืม อืม
อืม พอดีบ่ต้องตัด
พอดีอ่อน
แกะยำเลย
ปอกยำล้างน้ำ
คือว่าครับก็เฮามาเฮาเอาก้อนนี้บ่มือ
ก้อนนั้นแล้วไปต่อเนาะ ตกอยู่ เพิ่งมานำสีร่องยื้อเอามือ เดี๋ยวผู้แนงผู้ ผู้เห็นบ่ ถึงมือไม่นำไปเนี่ย ผู้ทางเหนือผู้
อ๋อเห็น
อือเอา ก็เดี๋ยวตัวนี้แม่น้ำสีร่องเข้าไปเบิ่ง มันแหนงใหญ่เติบเนาะคือว่าเห็นบ่
อืมเปิดดู
อืม
ตกจะได้บาท
ได้ดิ เห็นอยู่ ตกใช่วะ
อืมค่ะ
เขาละคนปุ่นลงหน้าเลย ไปต่อพี่น้องต่อไป ได้แกงหรือบ่ ไต่ครัวใหม่คือเก่าพี่น้องเลยบอนที่เคยไต่ ตะกี้นะย่างไปย่างมาตลอด <laughs> เดี๋ยวย่านเด้มานำเอ้าตัวนี้ <coughs> ไปไป
จะป่าสิก็ได้ นั่นก็ยากอยู่นี่
รับน้ำหนักบ่ไหวเลยพอเข็มวะ
ดิเด้อสิ โปะคือประมาณ
ให้มันลงน้ำโลด ผูก สะพานไม้ไผ่ อือหมอเช็ดได้ผุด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  อู้ มาแลนตามตามสนามรถ ปลากระบุยบุยอยู่
ลงมาปุ้ยลงมา มาได้บ่ปุ้ย
ไต่ประจำพี่น้องเลย ไต่แรกๆก็ย่านอยู่ไต่ไปไต่มาก็ซื่อๆอยู่
เออเก่ง มึงก็หอดก่อนหมู่
หน่อไม้เฮาก็คอยเก็บคอยหาไปพี่น้องแหนงสองแหนงตื่มใส่กันเด้นี่ เก็บบอลละแหนงสองแหนงอ้าวควายก็มากินใบไผ่
หลีดควาย
เฮ้ย
หลีด
บ่เทิงบ่หลีนี่
เห็นอยู่จ้ะ
อ้าว
หลีดควายควาย
เห็นอยู่
ใช่ยหลีด
สู้สู้ เห็นบ่
อ้าวเทิงอยู่บ่บ่เทิงก็ไม่ก็ก็ก็เอา
อยากได้แค่นี้นะอาจสิบ่เทิง
นี่นอว่าฮะ ให้มาขุดมันเลยที่ผมผม แต่ผมไม่ในที่เขาเรียกประโยชน์มา
เขาเอาเป่าจะนอนมา
แต่มาบอกตอนนี้เขาก็บ่ได้ยินดอก
น้อยจะมา
ก็เคี้ยวขนาดชั่วเบิ่งดูเหี่ยว อ้าก็
ชั่ว ได้เขาจะเอาจะเอากอมันไปมันจะหายชั่ว
บ่มันเคี้ยวคักอะดิเบิ่งดู
หักแล้วมันเขาถั่วมันเบิดเลย
เขามองสวดแล้วบ่
มันเห็นแต่หักมันก็จ้า
มันก็มันคนบ่
ถั่วมันก็ก้อร้ายเลย
มากันสามคน พอแกงอยู่บ่เนาะ จะคุ้ยไผเนาะนี่ มันสิบ่แล่นใส่ข่อยสิบ่ใส่เสื้อแดง
อืม
ฮักคอยบ่
เก็บไปเก็บมาพี่น้องเอ้ย เลาะไปเลาะมา เต้แนงทั้งลุม อืมแนงมันทั่วเทิงผู้เห็นบ่เหี่ยว
เพิ่มก็มี เอ๊ะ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 
แม่นี่แม่มันอ๋อ
อ่อนๆดูช่วยอยู่ ปอกซ้ำสิปอกเลย
เมื่อนี้เราไปซื้อขนม
เดี๋ยวเมื่อไรสิไปง้อเอาผัว
ไปซื้อขนม
จะหายพัวพัวนี้เมื่อบ่อ้าว ปัญหาเลยเป็นเออ
ซื้อขนม
นึกไปได้สิง้อผัวน่ะ
เด้บ่ว่าเขาลองเบิ่ง
หายพัวแล้ว เอ้ย
แต่สิเฮ็ดจังใดเนาะ เราก็ได้แต่บอกแต่สอนนี่แหละ
พัวก็สิ่งเมื่อเลย มันจะแลกแอนก็ไม่
แม่กระจูดมันทั้งลูกนี่บักลอยอันหนึ่งแบบสองสามอันอันเดียว
อืม
แหกแม่มันนี่อยู่
เดี๋ยวจะบอกปรับความเข้าใจกันนั่นแหละ ยังไง เราก็มาแต่งมาคอเฮาจุบเจือ เฮาก็สิเอาแต่ใจเฮามันก็บ่ถูกแหล้ว
เงาะผัวที่รักกลับมาเถอะนะ ถ้ามัน ครับนิสัย
เด่นถึงเห็นบ่
นี่นะครับตูดมันเอาให้เท่านั้นนะตัวเป็นน้ำซาบนั่นแหละ
อ่ะ
เออเอาแน่
ใช่
นี่
ถึง
เทิงผู้
นี่นะนี่ นี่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  นี่ เขาจะไปซับขางผูมันจังปวด ซักซึงไรมันก็บ่ได้ เราจะซับขาดเด้อคอยเสียเอาเด้อ บริพิษ
ขาดแล้วก็ห้าบกเค็งเป็นขัดเป็นเป็นอะไรอย่างเงี้ย
กับบริพิษกันแห้งดอกพี่น้องเลย ผัวก็งอน งอนเมียเมียก็งอนผัว
ผัวก็หายเมียเมียก็หายผัว
อืม
แหน่
นี่ตกลงไปละ
นี่ใช่
เนาะเราจะทำอยู่เพียงสองเรา
เด่น เด่น นี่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 ยังข้างหนึ่ง
ผัวก็ตีเมียแต่เมียก็บ่ได้ตีผัว อย่างนี้นะ เมียตีผัว
อืมอันบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง โอ้ดีนี่ประมาณเด้อ
อืม
น่ะใจยังมาเบิ่ง
อืม
แม่ถ้ามันตกมาอะไรค่ะปฏิใส่
นี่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 เห็นบ่นี่
อืม โอ้ ตาดีอยู่ด้วย
รถนี่จะแน่นอนเลยใช่ไหมคะพี่
ก็น่ะก็มีได้หลีก็ขังนั่นนะ นี่มันแนงอยู่ปลายค่ะ
เอาลิดให้เฮา ซับอีกซับให้มันขาด
อันยังไงครับคิดกับ
เออซับไปเลย ก็จะซับใหม่เลยตีเนาะ โอ้ยมุนเบิดขอยกำลังดีซับน้ำใหม่เหี่ยว
อ๋อ
อืมยังอ่อนอยู่เราดี คิดว่าสิได้แต่ปลายมัน ไปอันหนึ่ง
เสียงที่ดีที่ตายให้ดี
ขอโทษจ้า
หาเบิ่งหาเบิ่ง
รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น
ไปหาเห็น
สองหน่อผู้ อ๋อเห็นสองหน่อผู้พี่น้อง ปาดโถโศกดีอีหลี
น้องเห็นหอหนึ่งเด้อปลาลุงเอ้ย
อ่าน้องดีก็เห็นหอหนึ่งว่าสัน
อืม
อ่าน้องดีลงไปได้ไม่นำมาลง
เอาเสียมไปห้าหนึ่ง
น้ำไม่ทนเด้
เหอะ
ยัง
อืม
เอาไป
เห็นด้วยสองอ่า เห็นบ่
เห็นจ้ะ
มาเด้อ สองหน่อสองหน่อ
กำลังสิซับปะลุง ก็เลยเออก็อะไรต่อ ดีโดเมื่อยบ่ดีโด
แล้วก็จะมาเพิ่นอ่อนค่ะโอ้ พอดี พอดีว่าต้องปาดเมื่อ คือเดือดสองหน่อ
ในกล่องเขาคือขาวใช่วะ
อู้ คิดว่าจะได้สองหน่อเลย ที่เธอก็ได้สองหน่อ
ยกขึ้นบ้างไหม
นี่
นอนมาอีกลุง
อ้าว ไปขึ้น
ได้หน่อมันพอแกงไว้ ถ้าได้แหนงนะโว้ยใส่พอแกง นิด มันก้อมรู้นี่แหนงนี่ ถ้ามันตกลงหลุมเนี่ยให้พอเข็มเอา
ที่ข้าวขึ้นมาเด้งสีแดง
นี่
ว่า
เออเห็นแล้ว เห็นบ่
ไม่เห็น
เสียงจักจั่นได้ห้องขัง คือสินาค่ะ มาอีจักจั่นก็ได้กินเธอนึง สองเทื่อ
อืมได้ไปกินสามเถื่อแล้วบ้าง
ไป
อืมได้ไปกินสามเถื่อแล้ว
อืม ทอดไปให้เราบ่ เอาใส่กระตาเฮาลิดสองหนอ ยกขึ้นไปให้ลูกมึงดู อืมสภาพพี่น้อง ก็ทำไมก็คุมก็หัวก็หาง ใครก็บ่ลง
เนี่ยมันเคยเห็นมัน
เอาไว้ก็คัก จนได้ลุยน้ำหาหน่อไม้
อุ้ย คือจักรยานได้เกิดกับพอดีทุกคนลงลงน้ำลืมเกิดอะ แล้วเขาลงไปโดดน้ำตายไปจ้ะ
ตายมันก็ชา
ตายเขาแล้ว
นี่น่ะมันเกิดคนนะมันก็ไม่น่ะ
น้ำตาย
คือเกิดพองแค่ลิ้น
เกิดพอห้าสีเหลือง
อืมใช่อยู่
โอ้โหไม่โดนน้ำ
น่ะนะ
เต็มใจเหลือเกินบ่ นี่บ่ทางน่ะ อืมเพิ่นกำลังหัก
โป๊ะมึงเห็นนั่นดิโด
มีใหม่เลยเด้อ
อือ
โอ้ใช้กับว่าแก่ขู่หับก็อยู่
จินอนเขาโปโลขึ้นมาแต่น้ำเออของกูนี่แหละชู
ไปสวยอีกแล้ว
เอาไปโลดบริได้น้ำดอก
เอาไม่ดิ โยนขึ้นมาให้
ห่างมันคือใส่กระถิ่นจะเห็นแล้ว
เขาเขาเจ้าหน้าแซงเขาเจ้ากำลังออก โอ้ยอยากกินข้าวเหมาได้เนาะเราก็บ่ให้ข้าวเหมาขาย
วุ่น
รีดยังนี่รีด
เบิ่ง หุ่นคอหัก
คุณไล่กา
หุ่นคอหักบอก
เออมันมันออกก็งามอยู่ได้เขานี่
นะครับก็เนี่ย
สูงอยู่
หัวลูกเป็นหนัง
ลวดก็บ่ได้ใช้ไฟ ทับลงมึงดู อืม ขาวมันเนาะ นี่สามีก็เอาพี่น้องเลย แทนขาวมัน สวะเบิ่งลงเบิ่ง ได้หลายอันอยู่ได้พี่น้องตื่มใส่กัน พอได้แกงอยู่ดอก
ตัวนี้วิตามิน
คันบ่มาไกลก็บ่ได้
เขียว
เอามาหาไกลๆเลย พอได้รุด
มาตีลูกน้องว่าเสียงอุบเลย ตีให้เสียงอุบเลย
นี่บ่เนาะ รุ่นรุ่นพี่น้องสวะหา คันฝนตกแห้งๆ ตามีอยู่เลย เห็นบ่ลีด มีบ่ ก้อนนี้ก็เคี้ยวคัก
แม่บอกอย่างนะครับ
นี่พี่น้องแมงหน่อไม้ โอ้ยหาแกได้ก็บ่ได้ ตื่มใส่กัน น้องดีดเพิ่นก็เห็น
เอาไปอันแบบนี้
เออไม่
แมงเลยเนาะ
แมง
อืม เห็นบ่ทางลุม บ่เห็นบ่ ตาเนาะตาพี่น้องเอ้ยกำลังสิออกไป กลุ่มเก็บหน่อไม้หาก็เห็นแหนงมัน อ๋อทมจำแค่น้อยบักห้ำนี่ เดี๋ยวเหี่ยว
บาท ไอ้ครับใช่ไหม
ฮะทับให้รถซะ อืม มาเลย เลยสิถอดขึ้นมาให้ น้องเบิ่งก่อน
เสียมให้เลย
เห็นบ่
อืมอืม ออกมาแล้วพี่น้องนี่ เมื่อคืนนี่คือว่าฟันได้หน่อไม้ใหญ่กว่านี้นะ เห็นซองอันผู้ใดหน่อไม้นะเหี่ยว หัวพันนะ บริพันเรื่องอื่นเรื่องไก่ดอกหาหน่อไม้พันว่าได้ไปหาหน่อไม้แล้วเห็นมันขึ้นเหี่ยวซองอันผู้ มีแต่หนอสำคัญนี่
ได้เอาเสี
เฮ็ดหยัง
หน่อไม้
หน่อบ่อ่ะ
เอ้า มา เออ นี่นี่ตื่มใส่กันแล้วพอดีแกง อื้อเอาหลีซับตุบๆทั้งอ่ะ
มันสับเก๋เสร็จ โน่ ก็น่ามันหลักออก
มาเห็นหน่อไม้พี่น้องเลย ไม้ก็ตะตูดตะเตามัน
จะตายแล้วค่ะ
มากระตาบ่หลี
ตาอยู่พูดเนี่ยอยู่ทางมาอยู่กอน้ำโตพู
เอาเข้าคือบ่เห็น
เอาลองดีก็ได้อยู่ หาใส่กัน หกตาพอได้พี่น้องเลย อืม
พวกตาก็สำหาตาได้ตาเขามีขางเดียวขางนึงไม่อยากเห็นหู
ไหนขึ้นมา จังว่า
ความรักทำให้คนตาบอดมันนี่ มันเป็นอันนี้แหละกันนี่
เคี้ยวลีเนาะลำนี่ก็เคี้ยวนะ โอ้ยดูดูคอเขียว
สุกอยู่บ่วะ
ช่วงไปประเทศหนอมัน
อืม
หนอพเราเนี่ยซะบ่เหี่ย
อืม
อืม ใช่ยกดูดิ ขาวมันนั่นน่ะอืม นี่เดี๋ยวไป ไปกระตาเขา
หนังเบิดแหละ
จะพากันตาหิวนำ
เลาะ
และสบเล่บ่
ตั้งแต่มือ
ลงมาหาทางท้ายประธานกับพ่อได้อยู่ได้พี่น้องเลย นี่ หน่อมันพี่น้อง หน่อมัน อืมยังอ่อนอยู่บ่ถูกพี่น้อง เอาซับขึ้นมา โอ้ยยังอ่อนแห้ง เสียดายเด้เบิ่งสภาพหน้าตา อืมมันเมื่อย นี่ ได้บักใหญ่เลย
เบิ่งเบิ่ง
อ่าซับเอาเสียนเอาซับ อืมโอ้โหสมสื่ออะไรได้ เสียนเสียนเหี่ยวเห็ดแล้ว
สิมีเรื่องจืดถูกพอดีโลดถูก
ป้าถูกพี่น้องเลยสองอันเลย
ถูก
กอเดียว
ตรงนี้ครับถูก
เงาเดียวเอาสองอันดูยกก็ค่ะ น่านก็พอแกงอยู่แล้วสองอันนี่ก็ได้
ในกระตากเขาจะพอแกงพอแห้งแล้ว
อืมเอาไอ้ตะตูดมันนั่นตัวเขาซับมันน่ะ
ใส่อีก
พอพอเขาซับแล้ว พี่เคยบอกไม้ถึงตัวนี้ ซับอ่อนมีอีกบ่ อืมสองหนอ แล้วก็ลี ไปต่อสิพากันเมื่อยแล้ว